คอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานวันนี้ Intel i5 Gen 13 13500 และการ์ดจอ RTX 4060 Ti ในราคาเพียง 33,890 บาทที่ C.S.IT System ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เป็นร้าน C.S.IT System นะคะ วันนี้ก็มีคอมพิวเตอร์ประกอบพร้อมใช้งานนะคะ วันนี้พบกับ Intel i5 นะคะ Gen 13 13500 ตัวนี้ 14 Core 20 Thread นะคะ เมนบอร์ดนะคะเป็นของแบรนด์ Gigabyte ค่ะ B760 M DS3H นะคะ ตัวนี้ก็ใส่แรมได้ถึง 4 ช่องแรมเลยนะคะ ส่วนแรมในชุดนี้นะคะ เราให้เป็นแรม 16 กิก bus 3,200 นะคะ KINGSTON Fury นะคะ จะเป็นแรม 16 กิกชิ้นเดียวนะคะ ตัว SSD นะคะ M.2 ตัวนี้นะคะ M.2 ความจุอยู่ที่ 500 กิกนะคะ ของยี่ห้อทีมนะคะ ก็เป็น M.2 ที่คุณภาพดีนะคะ ตัวการ์ดจอนะคะ การ์ดจอเป็นการ์ดจอสีขาวนะคะ เป็นการ์ดจอ RTX 4060 Ti นะคะ Aero OC นะคะ ตัวนี้ได้แรมถึง 8 กิกเลยนะคะ เป็นการ์ดจอ 3 พัดลมนะคะ สีขาวสวยงามค่ะ ส่วนเคสนะคะ เคสเราก็จะให้เป็นเคสของแบรนด์ Antec นะคะ เคสตัวนี้ด้านข้างเป็นกระจกนะคะ ส่วนด้านหน้ามีพัดลมให้ถึง 3 ตัวนะคะ ตามรูปเลย แล้วก็ด้านหลังได้พัดลมอีก 1 ตัวนะคะ ก็เป็นเคสที่ขนาดกำลังดีนะคะ ไม่สูงไปแล้วก็ไม่เตี้ยจนเกินไปนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่การ์ดจอ 3 พัดลมได้นะคะ ค่ะ เคสของแบรนด์ Antec นะคะ ก็ด้านข้างเป็นกระจกก็ระวังแตกนิดนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ส่วน power supply นะคะ ก็จะเป็น power ของแบรนด์ Corsair ค่ะ CV 650 นะคะ ตัวนี้ได้มาตรฐาน 80 plus Bronze เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็น power ที่รองรับการใช้งานสำหรับชุดนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ เราให้เหลือๆอยู่แล้วนะคะ ให้เผื่อๆไว้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการอัปเกรดนะคะ ไม่ว่าจะใส่เป็นฮาร์ดดิสก์เพิ่มหรือว่าจะเป็น SSD M.2 เพิ่มนะคะ ก็เพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้เป็น power 650 วัตต์แล้วนะคะ จากแบรนด์ Corsair ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็ประกอบให้พร้อมใช้งานนะคะ 33,890 บาท ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ร้าน C.S.IT System นะคะ บนห้างเดอะมอลล์บางแคชั้น 2 นะคะ หรือจะไปใช้บริการที่ด้านข้างเดอะมอลล์ก็ได้นะคะ ซอยเพชรเกษม 84 ค่ะ เราให้บริการลูกค้าทุกวันนะคะ ลูกค้าทุกท่านก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามช่องทางของร้าน C.S.IT นะคะ แล้วก็หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการปรับเปลี่ยนสเปค หรือว่าต้องการที่จะให้ทางร้านทำราคานะคะ ก็แจ้งมาได้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ราคาดีๆ โปรโมชั่นดีๆ จากร้าน CS นะคะ แล้วก็ฝากลูกค้านะคะ เยี่ยมชมเว็บไซต์ csitsystem.com นะคะ ก็จะได้โปรโมชั่นดีๆ ราคาดีๆนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ทุกวันนะคะ เราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงนะคะ จนถึง 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนี้นะคะ ก็สอบถามได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ